แม่นเบิดแล้ว
เอาใส่นี่นี่มันเหรอ
ไกลฮอดนี่ติ
เอาคนนำ
เอาย่างไปไทยไก่เอากูน้ำด้วย
โอ้ยเดี๋ยวเขากล้องว่าทีมงานล่าหมูป่า
เอาน้ำคนมาน้ำเนี่ย เด็กทอดท่านบ้าน บ่คักปัญญาเดียวออกมาว่ะ
ดังก็ซุ่มกะลาหมูปลา
บ้านใดเนาะ
เจ้าของแท้ตัวอยู่หันมาซั่น
โอ้ที่มองเลยว่ะเอาง่ายพ้นกินอยู่
โอ้ยจะไปฉันได้กินคือกันเนาะ
ฮะเราจอบไปกันอย่างปืนเราไปล่าง เอาปืนแม่บ่ได้ยิงซ้ำมันเตือน
ไม่ทราบมันก็น่ะยิงมันก็จะบาดเนี่ย
ว่าสิเตือนได้บ่เศร้าหรือว่าสิว่าเอาตัวบ่เศร้า
โอ้ย
มันได้ยินเสียงเขามาเว้ากันอยู่หั่นล่ะที่ว่าหนีมา
ปืนผู้ใดก็อยู่ซานแห้งแหละลูก
ลูกซองแล้ว
เอาลูก
ลูกซองสัน
ขวดได้ไงล่ะบัด
ลูกเก้าลูกซองสัน
เบอร์20เนาะ
ลูกเบอร์20
บ่ถือลูกแก๊บกูติ
ถึงเบอร์20ไปแล้ว
ไม่ขวดเตียง
สักแล้วเตี้ยปล่อยให้มันตายก่อนมาเตี้ยพยกิตติสิริ
จะซ้ำอีกเหรอ
มันอยากซ้ำมันแล้ว
ยิงสองนัด
จะเพิ่มเข้าไปเด้อคนปล่อยมันสัก
บ่ควรยิงก่อน
ตลอดว่า เราลองดีนะที่สองมันแม่นติเสียงมันอัดแน่นกว่ากัน
ข้านปลาข้านดงมา น้ำห้องห่วยเนาะ ที่ลากเรียกว่า
ผ้าอะไรผ้าน้ำมาถือ ในผ้าน้ำมาน้ำห้อยมาถือ เออ
มันถือยังไงเนาะมัน หมูกันน้ำหนักของมันป่านนี่มันยังไงมันก็
ตายไปด้วย
ตายแห่งอันซ้ำไปเนาะ
บ่คือแบกนะเดี๋ยวนี้หามคาหมู
เปลี่ยนกันทีละคน
ลงไปดีอันนึงลงไปดีอันนึง
อ๋อถ้าได้ตายเลยนี่
ตายไปนี่
บ่
ตายแล้วโอ้ยโชคดี
ตายแล้วมันขาแข็ง
แข็ง
ติดจัง นับงัด
คือซานแห้งแต่ลูกซอง
หนึ่ง สองสาม
โอ้ยยิงทั้งดาก
ที่สามแล้วสี่นัด
มันเพียกมากเห็นเพียกออกไป
มันเรียกทางแหละเขาแต่มัน
บ่ควรเสดือดซื่อบ่ควรยิงบ่ถือ
เออมือสังหารมือสังหารสังหาร
มาปึ๊บ